ございます。この電車はスカイライナー京成上。
เจ้าเสือเรื่องหมูเด้งบอ ฉันนอนดูทีวีที่ญี่ปุ่นจู่ๆมีข่าวหมูเด้งว่ะ แบบใหม่ว่ะ ปลื้มใจมากเหมือนเป็นหมูเด้งซะเอง ฉันก็พยายามอ่านคันจิเนาะ อยากรู้ว่าเขาว่าไงกัน เซไกโลก เออ อันนี้ง่ายอยู่ ชูโมกุ รู้ว่าชูโมกุ แต่ว่าผ่านไปก่อน โมจิโมจิ อะไรเนี่ย บุตะ ดังโงะ วาย ดังโงะ หมูเด้งดึง
ไปเปลี่ยนเสื้อที่หลัง
นิงคิอันนี้รู้เลยความนิยม
ที่ตอนหลัง
โกเซน ฮาชิจิฮัง อ่า อันนี้สบาย แปดโมงครึ่งจ้ะ คาโอคิอาโอโดบุเจน
ตอนหลังเปลี่ยนลองเปลี่ยนเสื้อเป็นเสื้อหมูเด้งเต็มตัว
สวนสัตว์เปิดเขาเขียว เออเริ่มมีแต่ตัวยากๆแล้ว ไข่ไก่ต่างประเทศ เนี่ยเห็นไหมอ่านได้ตั้งเยอะสะใจ